เราก็ทำการเปิดแก๊สก่อน จะอร่อยนะคะใครข้าวผัดก็จะอร่อย รสดีนะคะที่เราเตรียมใส่กระปุกเอาไว้อันนี้ก็น้ำตาล แล้วก็ไม่เน้นความหวานขั้นนะคะ สวัสดีชาวครีเอเตอร์วันนี้จันเจ้ามานำเสนอนะคะเราก็จะ พาเพื่อนๆมาทำกับข้าว ขั้นนะคะ สวัสดีชาวครีเอเตอร์วันนี้จันเจ้ามานำเสนอนะคะเราก็จะ พาเพื่อนๆมาทำกับข้าว เราก็ทำการเปิดแก๊สก่อน เราก็จะเจียวเนื้อหมูให้มันสุกดีก่อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อย พอตั้งกระทะได้แล้วก็จะนำกระเทียมลงไปนะคะพี่น้อง นำกระเทียมใส่ลงไป ตั้งไฟ เพื่อนๆมาชมกันนะคะ จะทำเมนูผัด ผักบุ้งกันค่ะผัด เราก็จะปรุงรสเนื้อหมูกันนะคะพี่น้องปรุงรส เราก็ทำการเปิดแก๊สก่อนเราก็จะทำเมนูผัดผักบุ้งกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาจะอร่อยนะคะใครข้าวผัดก็จะอร่อย รสดีนะคะที่เราเตรียมใส่กระปุกเอาไว้อันนี้ก็น้ำตาล แล้วก็ไม่เน้นความหวานเนื้อหมูสดๆตรงนี้เราก็ซื้อมา ที่เขาบดเรียบร้อยก็จะสะดวกในการเรามาทำ กับข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook เอฟ ซี ของเราทุก เพื่อนๆมาชมกันนะคะ จะทำเมนูผัด ผักบุ้งกันค่ะผัด ก่อนจะถึงขั้นตอนต่อไปแล้วก็ขอจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยว ติดตามตอนต่อ เราก็ เอาเนื้อที่เขาบดแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาสับนะคะ เราก็มีจะมีกระเทียมนะเขาก็จะใส่ไม่เยอะนะคะกระเทียม เราก็ เอาเนื้อที่เขาบดแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาสับนะคะ เราก็มีจะมีกระเทียมนะเขาก็จะใส่ไม่เยอะนะคะกระเทียม ก็จะเติมรสดีลงไปนะคะพี่น้อง มาซอยผักแล้วนะคะ เราก็ได้ผักบุ้ง แล้วก็ได้เนื้อหมูค่ะวัตถุดิบของเราเนื้อหมูสดๆตรงนี้เราก็ซื้อมา ที่เขาบดเรียบร้อยก็จะสะดวกในการเรามาทำ กับข้าวกันนะคะ ขั้นตอนของเราก็ ตั้งกระทะขึ้นมาเนื้อหมูสดๆตรงนี้เราก็ซื้อมา ที่เขาบดเรียบร้อยก็จะสะดวกในการเรามาทำ กับข้าวกันนะคะเราก็จะทำเมนูผัดผักบุ้งกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มา เพื่อนๆมาชมกันนะคะ เราจะทำเมนูผัด ผักบุ้งกันค่ะผัดเนื้อหมูสดๆตรงนี้เราก็ซื้อมา ที่เขาบดเรียบร้อยก็จะสะดวกในการเรามาทำ กับข้าวกันนะคะ เราก็จะเจียวเนื้อหมูให้มันสุกดีก่อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อย ก่อนจะถึงขั้นตอนต่อไปแล้วก็ขอจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยว ติดตามตอนต่อ พอตั้งกระทะได้เราก็จะนำกระเทียมลงไปนะคะพี่น้อง นำกระเทียมใส่ลงไป ตั้งไฟ ก่อนจะถึงขั้นตอนต่อไปแล้วก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook เอฟ ซี ของเราทุกนี่เราก็เตรียมกระทะแล้วนะคะก็จะเติมรสดีลงไปนะคะพี่น้องก็จะเติมรสดีลงไปนะคะพี่น้องขั้นนะคะ สวัสดีชาวครีเอเตอร์วันนี้จันเจ้ามานำเสนอนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวมาซอยผักแล้วนะคะ เราก็ได้ผักบุ้ง แล้วก็ได้เนื้อหมูค่ะ วัตถุดิบของเรามาซอยผักแล้วนะคะ เราก็ได้ผักบุ้ง แล้วก็ได้เนื้อหมูค่ะ วัตถุดิบของเราจะอร่อยนะคะ ใครข้าวผัดก็จะอร่อย รสดีนะคะ ที่เราเตรียมใส่กระปุกเอาไว้ อันนี้ก็น้ำตาลแล้วก็ไม่เน้นความหวาน แล้วก็เอาเนื้อที่เขาบดแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาสับนะคะ แล้วก็มีจะมีกระเทียมนะ เขาก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ กระเทียม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook เอฟ ซี ของเราทุกจะอร่อยนะคะ ใครข้าวผัดก็จะอร่อย รสดีนะคะ ที่เราเตรียมใส่กระปุกเอาไว้ อันนี้ก็น้ำตาล แล้วก็ไม่เน้นความหวาน ก่อนจะถึงขั้นตอนต่อไปแล้วก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยว ติดตามตอนต่อเมนูง่ายๆของเรา ตอนนี้เราก็เตรียมกระทะแล้วนะคะ ก่อนจะถึงขั้นตอนต่อไปแล้วก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยว ติดตามตอนต่อขั้นนะคะ สวัสดีชาวครีเอเตอร์วันนี้จันเจ้ามานำเสนอนะคะ เราก็จะ พาเพื่อนๆมาทำกับข้าว เราก็จะปรุงรสเนื้อหมูกันนะคะพี่น้องปรุงรส มาซอยผักแล้วนะคะ